โอ้โหดังเกิน
การนี้ห้ามติด
ติดแล้วมีง้างวาวแน่ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องพ่อเบิร์ดนากุ้งอีกตามเคย ทำนาสายซิ่งต้องพ่อเบิร์ด เอาใจสายซิ่งในนาหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้พ่อเบิร์ดจะมาเปลี่ยนลูกปั๊ม ยันม่านะครับ TF115 เจ้าพลัง ก็จะใส่เป็น แกนโตนะครับผม เดี๋ยวเอาเทียบให้ดูนะครับว่า <coughs> ของเดิมกับของแต่ง ใหญ่ขนาดไหนฮะแกนโต กับแกนเดิมนะครับ แล้วก็ มา สอนถอดสอนใส่ ลูกปั๊ม เกี่ยวกับปั๊มนะครับผมวันนี้ สำหรับคนที่ ไม่เคยถอดนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับการถอดแล้วก็การใส่ อย่างแรกนะครับผมคลายตัวนี้ก่อน อันนี้ลืมนะ ไม่ <laughs> อะไรลืมคลาย
ขาย งั้นจะยาก
อย่างแรกเลย
เดี๋ยวไส้มันออก
ตัวนี้ออกมาแล้ว ต่อไปก็น็อตใต้ตูดนะขอออก ห้ามหาย
ห้ามหาย กินเล็กซะด้วยนะ
ชิ้นติดหนึ่ง นี่ ตัวนี้ เล็กนิดเดียว โอ้โหแกนจะกระตีดหนึ่ง
แกนเล็ก
เล็กจัดนะ
มันไม่มีเหลี่ยมนี่ เดี๋ยวต้องหา
เดี๋ยวให้ดู
ร่องรอยมัน
เดี๋ยวให้ดูแกนเดิมนะแกนเดิมกับแกนโต <coughs> เดี๋ยวแกนโตให้ดู
พลิกลิบเลย
นี่ฮะแกนเดิมกับแกนโต
ใหญ่กว่ากัน
ยาวกันเยอะ
เยอะเลย ไม่แรงให้มันรู้ไป <laughs>
ตอนรื้อง่ายนะครับผม แกะแล้วก็รื้อๆออกมา <laughs> แต่ตอนใส่ต้องจำหน่อยนะครับ แต่ที่จริงไอ้วาล์วปั๊มเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนของแต่งไว้ด้วยนะครับ
แล้วเนี่ยนะ มีได้แบบ เหลี่ยมแบบนี้นี่แหละ แต่ ต้องมาหาเฟืองอีก แต่เป็นคูโบต้ามีเหลี่ยมข้างนะไง ใส่แล้วก็ไม่ต้องไปหามันมากมาย
เนี่ยหลง เหลี่ยม ไม่รู้เลยมองไปก็แอดเลย <laughs> เนี่ย เสียงแอดเลย
หมุนได้สองทางเลย เวลาใส่เนี่ยเราต้องดู ร่องปั๊มให้ดีทางไหนเร่งทางไหนรอนะ
นี่ลูกปั๊มแกนโตนะครับผม เริ่มแรกอันนี้เหลือปั๊มเปล่าเลยไหมปะ
ปั๊มเปล่า
ปั๊มเปล่าเริ่มแรกก็ใส่ <coughs> ลูกปั๊มไปก่อน
มันจะมีเหลี่ยมอยู่ข้างใน
มีริมอยู่ใช่ไหมปะ
เหลี่ยม
กล้องไม่ค่อยเห็นเลย
มองไม่เห็นแล้วเหลี่ยม
ใส่ตามนั้นแหละ มีริมก็ใส่ ตามนั้นก่อน ใช่ไหมวาล์วปั๊มตาม
ง่าย
อันนี้มีแหวนทองแดงอยู่ข้างล่างนะครับถ้าถอดแหวนทองแดงหลุดมาก็อยู่ข้างบนนะ โอเคจบชุดหัว
เดี๋ยวชุดนี้แหละยากหน่อย
ต่อไปเป็นชุดเฟืองนะครับผม เฟืองมันจะมี mark ใส่ mark ให้ตรงนะครับผม มองไม่เห็นหรอกในกล้องลองเล็งๆหาแสงแดดดูนะครับผม <laughs> ไม่รู้แหละยังไงใส่ mark ให้ตรงนะครับ งั้นเดี๋ยวเครื่องล้อไม่ลง <coughs> สูตร <laughs> หาสูตรใหม่แก เนี่ยฮะตัวนี้ใส่ยากหน่อย โอเคครับใส่เสร็จแล้ว เฟือง ต่อไปก็
แหวนลงสปริง
ลองสปริง ก็ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็ ดู ร่องน้ำมันให้ดีนะครับผม โอเค
ยังไม่เข้าล็อก
หน่อย
หาล็อกปั๊มก่อน เข้าแล้ว
เข้าแล้วจะเป็นงี้นะครับกดได้
จะนิ่ม
ต่อไปก็ <coughs> สเต็ป <coughs> เตะปั๊ม ถูกทางไหมครับ นี่ครับร่องตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับไว้ใส่สลัก ตัวน้อย ตัวนี้แหละ เล็กกระปิ๋วหนึ่ง หายนี่หายหางมเลยเนี่ย เอาแล้วนะครับผมต่อไปก็ ล็อก กันคาย เป็นอันเสร็จสิ้น แค่นี้นะครับประกอบปั๊ม ต่อไปก็นู่นแหละ วิธีใส่
ใส่
<coughs> มัน จะติดขากำมะนานะครับผม ก็ต้องขยับนิดนึง อย่าไปใส่แล้วก็ ถ้ามันติดแล้วก็ไปขันล็อกไม่ได้ฮะแตก
เข้าได้พอดี
อันนี้เข้าพอดีนะครับ ถ้า ปั๊มมันยังชนอยู่นะให้หมุน โอเล่หานะครับ เพราะ มันต้องกิ้งเตะปั๊มนะครับ ต้องหมุนหา หมิ่นนิดๆได้นะครับแต่ถ้าเยอะเลยขันล็อกไปเลยมันจะแตก <coughs> เดี๋ยวให้พ่อใส่น็อตนะครับแล้วก็ลองเช็คปั๊มดู จะหมูหรือจาทีนี้ <laughs> เฮ้ย <laughs> ฟ้ามันดังเกินไปไหมเนี่ย <laughs> มันออดดังไปไหมเนี่ย
กลัวแต่มันจะรอไม่ลงไงเนี่ย
<laughs> ไปทำอะไรมันไว้เนี่ย <laughs> ทำอะไรไว้เนี่ย
ลองรอไว้หมดก่อน
<laughs> รอสุดด้วย เฮ้ย ดังแรงไปไหมเนี่ย
รอหมดแล้วดังนี้
โอ้โหแต่ว่าใช่แหละหนูว่าใช่แน่เลยเนี่ย ปั๊ม <laughs> หนูว่าหมุนกลับทางจริงแหละมันอลังการเกินไปไหมเนี่ยเสียงอะ
มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
<laughs>
เหลี่ยมผิดเหลี่ยมแล้ว
เป็นเหลี่ยมไปอะ โอ้โหดังเกิน
การนี้ห้ามติด
ติดแล้วมีง้างวาวแน่
เล่นอย่างเดียวเลย
นี่ครับ ผมก็ถอดหลงไม่ได้ถอดนานยังไงก็หลงอยู่แล้ว ก็ควงแล้วอาการเสียงลั่นขนาดนี้ก็ถอดแล้วก็บิดปั๊มใหม่นะครับผมนี่เป็นไง
เล็งลูกปั๊มผิดแล้ว
หนูบอกแล้วเสียงแอดขนาดนี้เหมือนใส่ชุดนู้นเลยอ่ะลูกปั๊มตัวนู้นอ่ะ เอาเขี้ยวลงข้างล่าง ปั๊มก็ถือไว้อย่างนี้นะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน แล้วหมุนลูกปั๊มผิดทาง ของ ET จะใส่ง่ายนะครับ ET มันจะ บากไอ้นี่ไว้อยู่แล้ว เราใส่ได้เลย เนี่ยของยันม่าจะวุ่นวายนะครับ ถอดมาปุ๊บหลงเลย ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ต้องไปควงดูก่อน ถ้าเสียงปั๊มลั่น ก็แปลว่าใส่ผิดทางนะครับ ก็ถอดมาหมุนเอา เดี๋ยวไปดูกัน Let's go ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม <coughs> รอดูอย่างเดียว <laughs> อาการจะไป โอ้โห มันลั่นไปไหมเนี่ย
นี่ขนาดเบาแต่เสียงยังออดออด
<laughs> ลูกปั๊มเก็บซ่อนนะ เรียกเก็บซ่อน ต้องบิดแล้วมั้งฟ้าอย่างเงี้ยต้องบิดปั๊มลงหน่อยแล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ขนาดหยดเป็นเม็ดนะเนี่ย <laughs> นี่นะ
เป็นเม็ดนี่แหละ
ขนาดมาร์กตรงนะ <coughs> ลูกปั๊มแล้วนี่น่ากลัวดีจริงๆเลย <laughs> ที่แก้นะครับ มีหลายสูตร ไปหากันเอาเองนะฮะ <laughs> แต่เราแก้ได้ นี่ฮะ <laughs> รอบที่3 พอดีลูกปั๊มมัน แกนมันบิดปั๊มมาเยอะนะครับผม เอารอบ เอารอบ <laughs> เอารอบ อ่ะรอบที่3มาแล้ว โอ้มันต้องดังงี้สิ ใช้ได้ เป็นอันใช้ได้
จะได้
นู่นแหละ เดี๋ยวลากไฟแลบอยู่ในนาแล้วทีนี้ ตัดปัญหานะปั๊มไม่ลั่น เราต้องให้ร้องแอดแอดนะ แค่จะหอบนะ <laughs> อยากหอบซะแล้ว เกียกดังไว้ไหมเนี่ย <laughs> นะดูตุ้มใหญ่ แป๊บเดียวถีบ เรียบร้อย <coughs> ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ก็ มันคอนแล้วแหละ มันคอนในปีนั้นนะ ลูกปืนนะ พรุ่งนี้ครับลุยนา <coughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้
กลางทุ่งเลยอย่างเงี้ย
กลางทุ่ง <laughs> ไม่รู้แล้วผัดก็ขับไปขับมาเลย <laughs> คันหนึ่งตาลนะครับอีกคันหนึ่งก็ลากลูกจิ้มนะครับภูใหญ่ <coughs> อันนี้ก็ ไปก๊อปสูตรได้นะครับ <coughs> ลูกจิ้มตัวนี้ โอ้ยเลนเต็มตัวอีกแน่ <coughs> สลัดขึ้นหลังแล้วทีนี้ <laughs> มีอะไรบังด้วย ก็ <coughs> ตามนั้นครับฝากกดติดตามกดไลค์กดซับ กดไลค์กดแชร์ <coughs> ก็ ให้ ได้ทุนมาลงทุนอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับผม รอดูกันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นไงนะครับ กับตัวนี้ <coughs> โอเคครับ ลาก่อนนะครับผม
Feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me.